มหาอำนาจโภคทรัพย์พญาครุฑนะครับเสาห้าหลวงปู่แผ้วปวโรเป็นอย่างไรพบกันครับ กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกทุกท่านนะครับกับผมอาจารย์ป๊อปม.เกษตรกำแพงแสนครับ วันนี้ นะครับได้เช่าวัตถุมงคลนะครับรุ่นนี้นี่บอกไว้เลยว่า หายากไปแล้วนะครับตอนนี้หายากมากนะครับกว่าจะได้แต่ละองค์แต่ละชุดมานี่ ยากเย็นเข็นใจ รุ่นนั้นคือรุ่นอะไรนะครับคำตอบก็จะเปิดเผยให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบนะครับก็คือรุ่นนี้ครับ พญาครุฑนะครับเสาห้า มหาโภคทรัพย์นะครับนะมหาอำนาจโภคทรัพย์โทษทีนะครับพญาครุฑเสาห้า มหาอำนาจโภคทรัพย์ ขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับแห่งวัดรางหมันนะครับเทพเจ้าแห่งเมืองกำแพงแสนนะครับนะ อ่า นี่ครับเดี๋ยว หน้าตาเป็นอย่างไร ราคาเท่าไหร่ชุดละเท่าไหร่หรือจะแยกเป็นองค์องค์ละเท่าไหร่เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับนะมหาอำนาจโภคทรัพย์ นะครับมหาอำนาจโภคทรัพย์ นะพญาครุฑเดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับเหรียญ ชุดพญาครุฑเสาห้านะครับมหาอำนาจโภคทรัพย์ นะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับฉลองอายุเก้าสิบเจ็ดปีนะครับแห่งวัดรางหมันนะครับมาชมกันทีละเหรียญนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเนื้อ ทองแดงครับเนื้อทองแดงลงยานะครับเนื้อทองแดงลงยา นะครับการลงยาเนี่ยในแต่ละพญาครุฑแต่ละองค์เนี่ยมีเอกลักษณ์มีชื่อของเขานะครับนะเพื่อนเพื่อนลองกดใน Google ดูนะครับพญาครุฑลงยาเนี่ยความหมายแต่ละความหมายเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง number หนึ่งสามหกนะครับหนึ่งสามหกนะครับโอ้โหนี่ถ้ามาไวกว่านี้นี่นะฮะและมีเพื่อนสมาชิกเข้าไปผมเชื่อได้ว่าคงถูกหวยรวยทรัพย์กันอย่างแน่นอนนะครับไม่เป็นไรครับเลขนี้ผมว่าอย่างไรก็ยังถือว่าเป็นเลขสวยเลขดีนะครับหนึ่งสามหกนี่นะครับนะไม่แน่นะฮะงวดหน้าอาจจะมาเต็มๆก็ได้นะครับ มหาอำนาจโภคทรัพย์ นะครับพญาครุฑองค์นี้นะครับเนื้อทองแดงนี่องค์นี้นะครับเปิดให้บูชานะครับในราคา ห้าพัน บาทนะครับเฉพาะเนื้อทองแดงองค์เดียวนะฮะในราคา ห้าพัน บาทนะครับอ่ะต่อไปครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนี้บอกไว้เลยว่าสวยดังทอง สวยอารามโหเป็นเนื้อที่บอกว่าบอกก็เลยว่ายอดนิยมอ่ะนะครับยอดนิยมมากนะครับ number หนึ่งสามหกนะฮะนะครับจะต่อคำว่ากรรมการนะทุกเหรียญจะต่อคำว่ากรรมการมี number เหมือนกันหมดนะครับ พญาครุฑ เสาห้านะครับเนื้อทองฝาบาทลงยานะครับเนื้อทองฝาบาทนี่ถือว่าเป็นยอดฮิตเลยนะครับ เปิดให้บูชานะครับในราคาองค์ละ แปดพัน บาทนะครับเปิดให้บูชาในราคาองค์ละ แปดพัน บาทนะครับ อ้าวเนื้อต่อไปครับ เนื้อชนวนครับ เนื้อชนวนลงยานะครับเนื้อชนวนลงยาเปิดให้บูชานะครับเปิดให้บูชาในราคาองค์ละ หกพัน บาทนะครับ ในราคาองค์ละ หกพัน บาท นะครับนะถ้าเนื้อชนวนเนี่ย หกพัน นะครับ นะครับต่อไปครับเป็นเนื้อ นวะครับ เนื้อนวะลงยาครับเนื้อนวะลงยา เนื้อนวะลงยานี่บอกไว้เลยว่าเนื้อนวะนี่สร้างน้อยมากนะครับนวะนี่สร้างน้อยที่สุดนะครับแล้วก็นวะนี่สร้างแค่ห้าเก้าเก้านะครับ แล้วก็เป็นพญาครุฑลงยานี่ก็จะมีอยู่แค่ประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าองค์แค่นั้นเองนะครับนะชุดกรรมการนี้มีร้อยกว่าองค์แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพญาครุฑลงยานะครับองค์นี้เปิดให้บูชาในราคา แปดพัน บาทครับ เปิดให้บูชาในราคา แปดพัน บาทนะครับอืม แปดพัน บาทและยอดฮิตที่สุดสวยที่สุดในบรรดา เนื้อกรรมการลงยานะครับก็คือเนื้อเงินครับ พญาครุฑเนื้อเงินนะครับนะเนื้อเงินลงยารายสีธงชาตินะครับแดงขาวน้ำเงินนะครับพญาครุฑเนื้อปกติเนื้อเงินปกติตอนนี้ก็หมื่นต้นๆแล้วฮะหมื่นหนึ่งหมื่นสองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้เนี่ยลงยาองค์นี้เปิดในราคาองค์ละนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อืม แต่ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกนะครับสนใจทั้งชุดนะสนใจทั้งชุดนี้นะฮะชุดนี้เปิดในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจทั้งชุดนะฮะ สามหมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นองค์เนี่ยมันก็จะราคาสูงกว่าเป็นชุดอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แปดพัน แปดพัน หกพัน แล้วก็ ห้าพัน นะครับอ่าโอเคนะครับ นะครับนี่คือพญาครุฑลงยานะครับ ยังไงบ้างครับเพื่อนสมาชิกสนใจจะทั้งชุดหรือว่า เพื่อนสมาชิกจะสนใจเป็นองค์ๆนะครับเนื้อเงินลงยานวะลงยานะครับเนื้อฉนวนลงยา ฝาบาทลงยาหรือเนื้อทองแดงลงยานะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อผมมานะครับอาจารย์ป๊อปม.เกษตรกำแพงแสนครับวันนี้ต้องกราบขอบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตามกับผมอาจารย์ป๊อปม.เกษตรกำแพงแสนครับขอบคุณครับ